ผมคิดว่าวันนี้เราต้องเปิด กว้างที่จะ รับรู้โลกให้มากที่สุด แล้วก็ประวัติศาสตร์เนี่ยสำคัญ นะครับ เราต้องรู้ความเป็นมาเป็นไป ทั้งภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ผมพูดกับท่านอาจารย์อเนกเสมอนะครับ เราเข้าใจผิด รายการทีวี ข้ามของประเทศไทย ข้ามไปถ่ายรายการ ฝั่ง พม่าของแม่สาย แล้วก็ไปสั่งข้าวผัดมาจาน แล้วก็ถ่ายลงไปในทีวีนี่ข้าวผัดพม่า พ่อแม่พี่น้องดูหน้าตาเป็นอย่างนี้ คนไทยด้วยกันทั้งนั้น ฝั่งนู้นเขาก็ไทย นะฮะ ไปถึงเชียงตุงก็พี่น้องไทยด้วยกันทั้งนั้น ราชวงศ์มังรายทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะครับ เราก็ควรจะไป ไปดูไปพบโลกให้มากนะครับ ผมไม่ใช่บริษัททัวร์นะฮะ แต่ว่าภรรยาทำบริษัททัวร์นะฮะ ผมก็เลยเดินทาง ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ไปตลอดระยะเวลา ก็เห็นอะไรมากมายที่มันต่างจากบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้น อ่าน ก็ ยังไม่ดีเท่าตาที่เราไปเห็น นะครับ ผมเนี่ยเขียนเรื่องประวัติศาสตร์ทำวิจัยประวัติศาสตร์ล้านนาเนี่ยนะครับ พอเอาเข้าจริงๆนะสิ่งที่เราอ่านกับสิ่งที่เรา ไปพบไปเห็นเนี่ยนะครับ มันสำคัญ อย่างเช่น คนไทย ไม่เคยอยู่ที่คุนหมิง นะครับ คนหลายคนก็เข้าใจว่าคนไทยมาจากภูเขาอัลไตมาจากอะไร ทางการจีนนี่เขาวิจัยหมดนะครับ แม้แต่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เองที่ไปคุนหมิง เกิดไปไม่สบายที่นั่น หายใจไม่ค่อยออก เพราะว่าความระดับความสูงมาก ท่านบอกคนไทยไม่เคยอยู่ที่นี่แน่นอนเลย เพราะว่ามันหายใจลำบาก <laughs> ท่านบอกแค่นี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ผม ในเวลาอันสั้นๆผมก็อยากจะเรียนอยู่เรื่องเดียวครับว่า เราควรจะไปเที่ยวกันบ้าง นะครับ การที่ ได้ออกมาแลกเปลี่ยนนอกสถานที่ ถ้าท่านอาจารย์จะจัดเป็นที่ต่างประเทศบ้างก็จะดีมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจะได้ความรู้มากนะครับมันมันหมดเวลาสำหรับการที่เราจะไปนั่งอุดอู้คุยกันอะไรอยู่ในห้องผมสอนที่จุฬาผมพาทริปตลอด นักศึกษาปริญญาเอกปริญญาโทที่ผมสอนที่จุฬาเนี่ย เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมก็จะไปที่ เสียมเรียบนะครับ ไปอยู่เฉพาะเสียมเรียบเนี่ยเสียมราชเนี่ยนะฮะ สี่วัน นะครับไม่ไปไหนเลย ไปดูทั้งหมดเลยนะฮะ หรือแค่พิมายเนี่ยน่าไป นะฮะใครใครจะรู้ได้ว่างว่าชัยวรมันที่เจ็ดอยู่ที่พิมาย นะครับแล้วไปจากพิมายก่อนที่จะไปสร้างนครวัดนครธม แล้วท่านนึก หน้าไม่ออกว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดหน้ายังไงนั่งอยู่ข้างผมนี่แหละครับ <laughs> นะฮะน่าไปที่สุดเพราะว่าตัวพิมายเองเนี่ยนะครับเป็นปราสาทหินที่สวยมาก นะครับแล้วก็เป็นต้นแบบ ของนครวัด ตัวองค์ปราสาทเนี่ยใหญ่กว่าที่นครวัดตัวองค์ปรางนะครับ แต่ว่าที่นครวัดจะทำฐานให้สูง ถ้าก่อนที่จะไปที่นครวัดเนี่ยไปดูพิมายก่อน นะครับไปรู้เรื่องก่อนว่าเออเขาเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วก็อารยธรรมที่ใหญ่ นะครับศาสนาพุทธมหายานก็เริ่มจากที่พิมาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับบ้านเราเป็นจุดเริ่มต้นที่ ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับแต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจว่า เอออย่างท่านอาจารย์ธำรงศักดิ์นะพูดถูกว่าเออเรามาอยู่บนแผ่นดินของใคร นะฮะเราเป็นคนไทยมาจากไหนนะครับ อย่างพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นท่านเป็นมอญ Khmer speaking อย่าไปนึกว่าท่านเป็นไทย แต่ว่า ด้วยความที่เราก็ยังห่วงว่าประเทศเราจะถูกกลืนเพราะฉะนั้นจารึกต่างๆก็ถูกลบหมด นะครับทำให้ประวัติศาสตร์ของเราหลายส่วนเนี่ยหายไป ที่นั่งในนี้ไม่มีใครเป็นไทยหรอกครับหาไม่มี ตัวผมเองคนพูดก็ต้องหลายชาติอยู่ในตัวคนเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้านข้างผมนี่ไทยไทยไหนครับ
ผมเป็นประลองครับ
ปะหล่องปะหล่องนี่มอญ Khmer speaking ไหมครับท่านอาจารย์ นะ เป็นมอญนะฮะปะหล่องนะนะ เชื้อสายมอญนะปะหล่องเป็นมอญนะ อย่างผมก็มอญ นะฮะแต่ว่าก็มอญเก่า นะมอญตั้งพันสามร้อยปีที่แล้ว อะไรอย่างนี้ยกยกตัวสูงขึ้นนิดหนึ่ง ไหนๆก็ให้พูดนะครับก็จบด้วยว่าเรามีความหลากหลายวันนี้เรากลับมาเรียนรู้จากตัวเองดีดีไหมนะครับโดยการที่ไปเรียนจากเพื่อนบ้านบางทีเราจะได้พบตัวเองจากการ เดินทางนะครับ
จริงแล้วก็ต้องบอกว่าเมืองไทยเราเนี่ย มีจากสถิติเนี่ยนะครับติดลำดับโลกหลายเรื่องนะ เรื่องแรกเลยเนี่ยนะครับทราบไหมครับเรื่องอะไร รถติดมากที่สุดในโลก อันนี้จาก บี บี ซี นะครับ ประการต่อมาก็คือ ช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารโลกเนี่ย เคยจัดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเนี่ยเติบโตเนี่ยมากที่สุดนะครับ อัตราส่วนนะมากที่สุดเลย อีกอันหนึ่งก็คือว่าฝรั่งเนี่ย มาแล้วชอบทุกคนเลยก็คืออาหารเขาบอกอาหารอร่อยที่สุดในโลกฝรั่งเขาบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าเขาไม่มีมะนาว ไม่มีน้ำปลา มีแต่เกลือพริกไทยใช่ไหมครับพอเราใส่อาหารใส่น้ำปลาใส่มะนาวไปปรากฏว่าฝรั่งชอบหมดก็เลยชอบส้มตำใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้น่าจะเป็นลบด้านลบก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ลำดับต้นๆอยู่ก็คือเรื่องคอร์รัปชัน เราก็ยังครองแชมป์มาตลอดส่วนใหญ่ก็ไม่เกินหนึ่งในสิบตลอดนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า เรื่องหนึ่งที่เราไปคุยกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าในอาเซียนเองเนี่ยนะครับเขามองประเทศไทยเนี่ยอย่างลาวเนี่ย เขาบอกว่า ลาวเนี่ยไม่มีสถานการณ์เหมือนกับเมืองไทยนะครับเขาบอกอย่างนี้บอกว่า คนไม่ทะเลาะกันคนลาวเนี่ยจิตใจดีมีความสุขนะ บางทีฝรั่งเขามาบอกเราบอกว่าเขาได้อิจฉาผมนะว่าเกิดเป็นคนไทยเพราะได้กินอาหารอร่อยทุกวันเลยทุกมื้อ ผมบอกไม่ใช่ เราก็อิจฉาคุณเหมือนกันเพราะว่า ประเทศคุณเนี่ยเกิดมาระบบมันพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมใน generation เขาแต่อย่างใน generation ผมเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็เห็นการสู้รบตบมือกันเห็นคนไทยทะเลาะกันแล้วโดยเฉพาะรุ่นนักศึกษารุ่นน้องๆเนี่ยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมฟังแล้วมักจะรู้สึกไม่ค่อยจะดีโดยเฉพาะด้านอาชญาวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอันดับล่าสุดเนี่ยนะฮะเป็นประเทศที่น่าจะถูกการก่อการร้ายมากสุดติดอันดับหนึ่งในเจ็ดของโลกนะตอนนี้ยังครองแชมป์อยู่อันนั้นเป็นสถิติข้อมูลล่าสุดเลยเพราะอะไรทราบไหมครับหนึ่ง เจ้าหน้าที่เนี่ยคอร์รัปชันได้ง่ายนะครับ สอง ให้สินบนก็ได้ง่ายนะครับแล้วก็ข้าราชการเนี่ยเงินเดือนก็น้อยเพราะฉะนั้นเวลาที่จะให้สินบนหรือว่าอะไรระบบการตรวจสอบไม่ค่อยมีเลยนะตรวจสอบไม่ได้ สามนักการเมืองก็ชอบด้วย นะก็หมายความว่าก็ไปกันทั้งประเทศนะก็เลยเป็นประเทศที่ยังติดอันดับหนึ่งในเจ็ดของโลกที่น่าจะก่อการร้ายมากที่สุดแต่ปรากฏว่าตำรวจไทย ความรู้เรื่องก่อการร้าย กลับไม่ค่อยมีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทางด้านอาชญาวิทยาเราก็พยายามจะจะพยายามให้เห็นความสำคัญของเรื่องปัญหาพวกนี้นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะฝรั่งเขาไปเก็บข้อมูลมาจากสถานการณ์ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไหม อันนั้นเป็นแค่ส่วนเดียวแต่เขามีฐานคิดมาจากหลายเรื่องนะครับนอกจากข้อมูลด้านนี้นะ อีกอันหนึ่งที่ผมพอดีไปร่วมงานทำงานกับองค์การสหประชาชาติว่าด้วยยาเสพติดและและ การแพร่การลดอันตรายนะครับไปลงพื้นที่มาเมื่อวันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาที่เชียงใหม่ ก็เขาบอกว่าคือเราไปคุยกับเจ้าหน้าที่ยาเสพติดของเราคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราด้านปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ปรากฏว่า สิ่งหนึ่งที่เขาเจ้าหน้าที่ของเราเองเนี่ย ค้านหัวชนฝาตลอดก็คือเรื่องอะไรทราบไหมครับ เรื่องที่ว่าฝรั่งเขามาให้แนวคิดเขามาคุยกับเขาเรื่องที่ว่าคนติดยาเนี่ยเขาอยากจะเข็มฉีดยาไปแจก เพราะว่าคนเนี่ยไปใช้เข็มฉีดยาร่วมกันแล้วปรากฏว่า นายกไปใช้นายขอไปใช้ต่อนายคก็ไปใช้ต่อเกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคเอดส์ หรือว่าโรคติดต่อร้ายแรงอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบ บี ซี อะไรพวกนี้นะครับ ปรากฏว่ามีการไปแจกเข็มฝรั่งเอาเข็มไปแจกตำรวจไปจับเขา ข้อหาอะไรทราบไหมครับ บอกไปสนับสนุนให้มีการใช้ยาเสพติดตำรวจไปจับเขา เขาบอกอ้าวทำไมมาเลเนี่ยกฎหมายเนี่ยเข้มข้นกว่าประเทศไทยอีกนะ เรื่องนี้แนวคิดนี้เขายังยอมรับไป harm reduction เขามีการให้แจกเข็มได้ ตำรวจไทยก็บอกว่าอันนั้นมันคือมาเลเซียไม่ใช่ประเทศไทย แต่ประเทศไทยอยู่มาแจกก็ต้องจับอันนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าอะไรเกิดปัญหาอะไรทราบไหมครับ ประเทศไทยองค์การสหประชาชาติจึงจัดว่าเป็นประเทศที่มีปัญหาการแพร่กระจายของเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยลำดับต้นๆของโลก ในระยะ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะแม้กระทั่งตอนนี้เป็นประเทศอยู่ใน list priority เนี่ยหนึ่งในสิบที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เรื่องโดยใช้แนวคิดเรื่อง harm reduction นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราอาจจะสังเกตได้ง่ายว่าผมก็ยกตัวอย่างเขาบอกว่าแนวคิดเรื่องการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ย สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยรับไม่ได้ บอกว่ามีการรณรงค์เรื่องการใช้ถุงยางอนามัยบอกไปกระตุ้นให้เด็กมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร วัฒนธรรมไทยเรายังไม่ยอมรับ ปรากฏว่า กว่าจะมาอธิบายกันตั้งนานฝรั่งมาอธิบายให้เราฟังกว่าจะกว่าคนไทยจะยอมรับแนวคิดนี้ เราจะสังเกตว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่นายกอภิสิทธิ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลย มาใส่หมวกที่ทำมาจากถุงยางอนามัยถ้าจำได้ไปดูในอินเทอร์เน็ตที่ยังมีอยู่ ไปถามลงกูนะฮะ Google เนี่ยไป search ดูก็ยังเจอภาพอยู่ แต่กระนั้นก็ตามจนปัจจุบันนี้แนวคิดนี้เนี่ยคนก็ยังไม่ได้มีการรณรงค์เท่าที่ควร สุดท้ายปัญหาเอดส์ก็ยังแพร่ระบาดอยู่ก็นี้ก็เลยเป็นขออนุญาตเกริ่นเบื้องต้นก่อนว่าในสายตาที่มุมมองเวทีนานาชาติเขามองประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง มองในภาพบวกก็คือว่าเราอยู่ในภูมิประเทศที่ดี ไม่มีแผ่นดินไหว ไม่มีภูเขาไฟระเบิด เมื่อวานเพิ่งเกิดภูเขาแผ่นดินไหวอีกที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวด้วยนะครับ เราอยู่เมืองไทยเราไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้เลย เป็นร้อยปีเพิ่งจะเกิดสึนามิสักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์นะฮะประการต่อมาคือว่าเราได้ทานอาหารอร่อยทุกมื้อนะครับ แต่อีกอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าที่เราอาจจะไม่โชคดีเหมือนกับฝรั่งหรือประเทศพัฒนาแล้วก็คือว่าเราขาดผู้นำที่ดีและผู้นำที่มีจิตสำนึกที่ดีต่อประเทศเท่านั้นเองนะครับ
คือผมพูดเรื่องตัวเองแล้วกันนะฮะผมผมทะเยอทะยานมากนะครับ ที่จะรู้จักโลก ผมมีแผนเยอะที่จะไปหลายประเทศเลย ผมตอนนี้ผมจะไปตุรกี อาจจะเป็นกรีซ แล้วก็อาจจะไป South ยุโรป Southern ยุโรป สเปนอะไรพวกนี้นะแล้วผมอยากจะไปจนถึงอเมริกาใต้นะฮะผมผมอยาก แล้วก็นะฮะผมมีแผนจะเข้าใจโลก อันนี้เป็น ambitious ผมมากนะก็คือผมอยากรู้หมดเลยทุกอย่าง มิติเศรษฐกิจการเมืองสังคม แล้วก็สิ่งที่ทำก็คืออ่าน อ่านหนังสือมากๆนะฮะอ่านประวัติศาสตร์อะไรพยายามอ่านพยายามอ่าน cover ทั้งโลกอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ค่อยๆไล่เดินทางไปเรื่อยๆนะฮะมีตังก็ไปไม่มีตังก็หยุดบ้าง <laughs> หาตังค์ใหม่ก็เดินต่อนะครับ ผมคือนะ ผมคิดว่าเรายังไม่รู้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกอีกเยอะมากนะครับ อย่างผมไปอิหร่านเนี่ยถ้าคุณดูข่าวจากอเมริกาในอิหร่านเนี่ย เลวร้ายมาก และอิหร่านเหมือนแขกอย่างนี้อิหร่านเป็น Indo-European ก็คือฝรั่งแล้วก็ very friendly เลย นะแล้วผมก็ คุณสามารถกับคุยกับคนบนบนถนนได้เลยถ้าคุณไปเมืองนอกตะวันตกเนี่ยไม่มองหน้าคุณเลย แต่ว่าอิหร่านเนี่ยมันเข้ามาคุยกับเราเป็นฝรั่งที่เข้ามาคุยกับเรา หน้าตาเหมือนในพวกซอยข้าวสารเนี่ยนะก็เข้ามาคุยกับเรา ก็ ผมพบว่าคน คนทางฝั่งเอเชียเนี่ย friendly กว่ามากนะรู้ friendly ฮะ แล้วก็ผมว่าผมผมก็จัดธีมของผมในการดูนะครับดูโลกเนี่ยผมผมจะ ดูในแง่ที่เป็น civilizational country คุณไปอินเดีย คุณก็เห็นทั้งประเทศมันคือ museum มันมี ตั้งแต่ อยู่ prehistoric อะไรมันมีหมดนะแล้วก็มี ฮินดูมี Buddhist นะครับแล้วก็มี Islamic civilization อยู่ในนั้นทั้งประเทศ museum หมดศรีลังกานี่คือ Buddhist civilization เลยนะครับทั้งประเทศคือพุทธหมด คุณเห็นศรีลังกาก็เห็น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  เห็นพุทธทั้งทั้งทั้งใบนะฮะ แล้วก็ China คุณต้องไปอยู่แล้ว China ก็เป็น civilization ใช่ไหมฮะ แล้วก็ แล้วก็ไปเพื่อนบ้านนะครับคุณดูเพื่อนบ้านแล้วไปเพื่อนบ้านเนี่ยผมก็พบ เพื่อนบ้านมีมีเสน่ห์มากนะครับอย่างเนี่ยพวกน้องๆที่นั่งเนี่ยแต่ละคนเนี่ยคุณลงไปคุยก็ดูนะครับพูดได้อย่างน้อยก็สามภาษา เขาพูดภาษาของเขาเองได้พูดภาษา ประเทศที่เขาสังกัดได้พูดภาษาชนกลุ่มอื่นๆที่อยู่อยู่ด้วยกันได้และจำนวนหนึ่งก็พูด Chinese ได้ใช่ไหมฮะ พูด Chinese ได้แล้วก็อังกฤษก็พูดได้ พูดอังกฤษพูดพูดเบิร์มพูดพม่าพูดภาษาพม่าแล้วพูดภาษาของตัวเองได้แล้วก็ มีความซับซ้อนมากนะครับของของพี่น้องที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ย มีความหลากหลายมีความซับซ้อนมากหน้าตาก็ซับซ้อนมากนะครับ คุณจะเห็นทั้ง physically ของคนเห็นทั้ง culture ของคนเห็นความเหมือนความต่างอะไรเห็นหมดครับถ้าคุณไม่เดินทางเนี่ยแล้วคุณมานั่งคิดเอาเองในกรุงเทพเนี่ย no คุณไม่รู้จักโลกเลย คุณไม่เห็นอะไรเลยแล้วคุณก็คิดเอาเองนะ นะฮะ แล้วก็ ผมคิดว่า เที่ยวด้วยอ่านด้วยนะครับต้องต้องอ่านด้วยถ้าคุณไม่อ่านคุณก็เดินเข้าไปใน museum เนี่ยอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเรามีความรู้ก่อนเราจะเห็นอะไรที่ชัดขึ้นอันนี้ อันนี้มัน อันนี้มันรุ่นยุคไหนอันนี้มันยุคไหน นะและอันนี้มันสไตล์ architect แบบไหนถ้าอย่างไปอิตาลีเนี่ยมี มีทั้ง Middle Age มีทั้งเรเนซองส์มีทั้งโรมันมีหมดเลยอยู่ในนั้นคุณไล่เด็กเห็นอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เป็นพวก โรมันนะอย่างนี้เป็นคริสเตียนนะอย่างนี้เป็น Middle Age อย่างนี้เป็นเรเนซองส์นะ ก็จะสนุกโลกมันสนุกจะตายมีอะไรให้ดูเยอะแยะมีอะไรศึกษาเยอะแยะนะครับ แล้วก็ ผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าเรายังรู้จักประเทศเราไม่มากหรอก คุณคิดว่าคุณรู้จักประเทศคุณมากอ่ะผมว่าอาจจะไม่ใช่ผมว่า research เกี่ยวกับประเทศตัวเองก็ยังไม่มากเลย เที่ยวในประเทศไทยแต่ละจังหวัดคุณก็เห็นว่าแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเลย มี unique ของตัวเองเยอะมากคุณลองไปบ้านผมดิบ้านผมคุณไปแล้วคุณจะช็อกนะอิสลามกับพุทธนี่อยู่ด้วยกันนัวเนียกันหมดเลย นะฮะ อิสลามมา ข้ามศาสนาอะไรก็มีนะที่เป็นพวกที่ผสมกันนะ พ่อเป็นอิสลามแม่เป็นพุทธมีผสมอะไรก็เยอะแยะนะครับแล้วก็ภาษาแต่ละถิ่นเนี่ยยังแตกต่างคุณไปสุโขทัยก็พูดเหนือบนกลาง คุณไปประจวบพวกสองน้ำก็พูดพวกสองน้ำพูดใต้กับพูดกลาง สลับกันไปสลับกันมาผมจนผมงงผมเอาภาษาไหนเป็นภาษาหลัก หลากหลายมากครับอาหารก็หลากหลายมาก เมืองแต่ละเมืองในประเทศไทยเนี่ยมีความแตกต่างกันไม่ไม่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ ผมคิดว่าเราควรรู้จักประเทศได้มากกว่านี้ นะฮะ ระบบการเรียนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยผมว่าทำให้เราเข้าใจตัวเองน้อยลง แล้วก็ พยายามจะลดความมุมมองต่อโลกที่เป็นมุมมองแบบ moralistic คือเชิงศีลธรรมไม่มากเพราะโลกมัน complex มากกว่าที่พูดว่าอะไร black white ขาวดำ มันยากมากนะฮะ แล้วอย่างที่อาจารย์ธำรงศักดิ์พูดคือดูว่ามันคืออะไรแล้วก็ how แล้วก็ why อย่างนั้นดีกว่านะครับ ก็ อ่านให้มากนะครับมีโอกาสก็เที่ยวแล้วก็อย่าชาตินิยมมากนะครับไม่ไม่ไม่ต้องชาตินิยมนะตอนนี้ cosmopolitan ดีกว่าเปิดกันไปเลยนะฮะไม่ต้อง nationalist นะ นะครับแล้วคุณก็อาจจะมีเพื่อน ที่เป็นเขมรนะฮะ อย่างอย่างวิกตอเรียเนี่ย ผมก็จะถามอยากจะถามวิกตอเรียว่าเมื่อวานจะถามอยู่ว่า เอ๊ะคุณอาจจะได้การเรียนในมหาลัยในเมืองไทยอาจจะเป็น advantage ก็ได้เช่นบริษัทเกาหลีลงทุนในประเทศไทยคุณอาจจะ เป็นคนเกาหลีที่รู้เรื่องภาษาไทยดีเขาอาจจะจ้างคุณทำงาน company หรือว่า ลูกศิษย์ของเราบางคนไปเรียนภาษาพม่าคุณอาจจะเป็นผู้เป็นพนักงานให้กับบริษัทไทยที่ไปลงทุนในพม่าในฐานะคนที่เชี่ยวชาญภาษาพม่า การรู้จักภาษาเฉพาะลงไปอาจจะเป็น advantage ไม่ได้เป็นความเชยไม่ความล้าหลังนะอันนี้ผมไม่เชื่อแล้ว อาจจะไม่จริง ทำไมนักศึกษาจีนจึงมาเรียนในเมืองไทยเยอะแยะผมคิดว่าเขาต้องการหางานอะไรแบบนี้ด้วย ที่เป็น local language ใช่ไหมฮะของประเทศต่างๆนะครับ